ครับ ก็มาต่อกันในช่วงตอนที่ 3 นะครับ หลังจากที่ เราได้ทำลายไทยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปผมจะใส่ตัวหนังสือนะครับ ซึ่งจะสัมพันธ์กับ หัวข้อเว็บไซต์ที่เราจะทำ นะวิธีการใส่ก็คือให้เราเลื่อนเมาส์นะครับ มาคลิกที่ตัว T นะครับ หรือจะสามารถกด ตัว T ที่แป้นคีย์บอร์ดของเราก็ได้นะครับ แล้วก็คลิกลงไปในตำแหน่งที่เราต้องการใส่ข้อความลงไปนะครับ แล้วก็มาปรับแต่ง ขนาดของข้อความว่าต้องการขนาดเท่าไหร่ นะครับ ผมจะใส่ขนาดใหญ่ไปก่อน ผมจะทำในหัวข้อชื่อว่า บารมี ปกเกล้าทั่วฟ้า ปวงประชาร่มเย็นทั่วไทย ถ้าเกิดมันเกินขอบแล้วก็กดชิปค้างไว้นะครับ แล้วคลิกเมาส์ซ้ายมา ที่ ตัวด้านหน้าเลย แล้วก็ปรับขนาด ให้เล็กลง นะครับ เสร็จแล้วเปลี่ยนรูปแบบตัวหนังสือครับ ว่าต้องการรูปแบบตัวหนังสือแบบไหน นะครับ ผมก็จะเลื่อนไป เอาแบบไหนดีเอ่ย ผมเลือกแบบนี้แล้วกันนะครับ ก็จะได้ข้อความขึ้นมา คราวนี้ข้อความผมจะใช้เป็น สไตล์แล้วกันนะครับ สไตล์ผมจะใช้ก็คือแล้วแต่เราจะเลือก นะว่าชอบรูปแบบไหนเนี่ยผมใช้เป็นสไตล์ตัวนี้ นะครับ แล้วก็ผมจะปรับสโตรกให้มัน สีสวยๆกว่านี้หน่อย นะครับ ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ ขยายดูก็คือกด Ctrl บวกนะครับ สีมันอาจจะกลมกลืนกันเกินไปก็ ไม่เป็นไรวิธีการขยายหรือย่อขนาดอีก วิธีหนึ่งก็คือการกด Ctrl แล้วก็ตัว T นะครับ T ที่เป็นแปลว่าต้นไม้นะครับ จะมีเส้น Active ขึ้นมานะครับ เส้น จุดๆๆขึ้นมาตัวนี้ แล้วเราก็กด Shift นะครับ ขยายให้มัน ใหญ่ สาเหตุที่ต้องกด Shift เพราะว่าอัตราความกว้าง ความสูงจะสม่ำเสมอนะครับ ผมก็จะใช้เป็น ภาษาอังกฤษอีกอันนึงนะครับ สามารถคัดลอกได้เลยนะครับ โดยการกดปุ่ม Alternate ALT ที่แป้นคีย์บอร์ด แล้วก็คลิกเมาส์ดึงลงมา เห็นไหมครับ เราจะได้ layer เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่ง layer แล้วก็แก้ไขข้อความได้เลยครับ ผมจะใช้คำว่าอะไรดี ผมใช้นี่ก็ได้ Long Live the King แล้วกันนะครับ ผมต้องการที่จะปรับ ให้ มีพื้นที่เยอะหน่อย ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เลือกสีที่ แตกต่างกันลงไปอีกก็ได้ครับ จะได้ดูไม่เหมือนกัน นะครับ ประมาณนี้แล้วกัน ใหญ่ไปไหม โอเคครับ ประมาณนี้ คราวนี้ผมจะ ใส่รูปในหลวง นะครับ สามารถที่จะ search หา รูปจากอินเทอร์เน็ตอะไรก็ได้นะครับ ไม่เอาดีกว่า ผมมีอยู่ในเครื่องนะครับ เปิดเข้าไป หารูปในหลวงมาหนึ่งรูปครับ อยู่ในไหนเอ่ย ผมจะเอารูปนี้แล้วกันนะครับ ก่อนที่เราจะ นำรูปไปใส่เนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่ารูปเนี่ยเป็นลักษณะ มีทั้งรูปพระองค์ท่านแล้วก็มีรูปพื้นหลังนะครับ หรือบางคนต้องการที่จะ ใช้เฉพาะรูป ของท่านก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการ ตัด เฉพาะส่วนนะครับ ในที่นี้ผมจะใช้ รูป พระองค์ท่านทั้งหมดก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ผมก็จะ ตกแต่งนิดนึง นะครับ ใส่ ตัดให้มีลักษณะ โค้งก่อนนิดนึงนะครับ เนาะ เสร็จแล้วเราจะสังเกตเห็นว่าจะบังกันอยู่แล้วก็คลิกขวาที่ ตัวหนังสือนะครับ เป็นการเลือก layer แล้วก็ขยับขึ้นมาด้านบน นะครับ เห็นไหมครับ จะโผล่ขึ้นมาละ อันนี้ก็ขยับมานิดนึง เสร็จแล้วปรับแสงนะครับ วิธีการปรับแสงก็คือไปที่ Image Adjustment Brightness Contrast นะครับ เราจะสังเกตความแตกต่างเห็นไหมครับ ภาพจะสว่างขึ้นนะครับ อันนี้คือความคมชัดขึ้นนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราจะสังเกตว่าตัดเนี่ยมันจะอันนั้นเกินไปนะมันดูขาดขาด ผมจะใส่ stroke ให้กับรูปภาพตัวนี้ โดยใช้เป็น gradient นะครับ เราสังเกตว่าจะมี แถบสีขึ้นมาละทำให้ภาพดูไม่ขาด โดยผมจะทำเป็น2 layer นะครับ โดย layer ล่างเนี่ยผมจะปรับ stroke เป็นสัก 6 โดยเลือกสีอื่น เห็นไหมครับ จะมีลักษณะเป็นมิติขึ้นมาอีก เสร็จแล้วผมจะรวม โดยการคลิกกด Shift นะครับ คลิกขวา merge แล้วขยายให้มันไม่มีขอบล่างขอบบนครับ เห็นไหมครับ ให้มีขอบล่างขอบบน เรียบร้อย เสร็จ จะสังเกตว่าประมาณนี้ นะครับ ในส่วนของพื้นหลังเนี่ยผมยัง ไม่ออกแบบตรงนี้นะครับ ผมจะไปสอนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไอ้ตัวนี้สามารถใส่ drop shadow ด้วยก็ได้ครับ เพื่อเห็นไหมครับ แล้วก็ปรับตัวนี้ อย่าให้มัน เยอะเกินไปดูไม่สวย ให้มีเงาฟุ้งๆนิดนึง ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เรียบร้อยครับ แล้วก็จัดตำแหน่ง ของข้อความ นิดนึง นะครับ เสร็จแล้วเซฟนะครับ กด Ctrl S นะครับ เซฟ ในกรณีผมบันทึกไว้แล้วเป็นแบนเนอร์ ถ้าเกิดท่านที่ยังไม่บันทึกงานก็ไปที่ไฟล์ เซฟนะครับ หรือกด Ctrl S ก็ได้ หรือถ้าเกิดต้องการบันทึกแฟ้มเป็นก็กด Ctrl Shift S ครับ แล้วก็บันทึกชื่องาน นะครับ ให้บันทึกเป็นไฟล์ PSD ก่อน นะเพื่อที่จะนำไปแก้ไขในครั้งต่อไป 2 ให้บันทึกเป็นไฟล์ PNG ครับ ตั้งชื่อว่าผมตั้งเป็น banner เลยนะเพื่อที่จะนำไปใช้ในเทมเพลตของเรา เรียบร้อย เสร็จแล้วผมปิดเลยนะครับ ต่อไปผมจะ สร้าง ไอ้เทมเพลตขึ้นมา เมื่อกี้ทำ header นะครับ เทมเพลตเนี่ยในที่นี้ผมสร้างเป็น 1,500 นะครับ ตรงนี้เราสามารถปรับแต่งได้ทีหลังนะครับ ปรับเป็น transparent ครับ กดโอเค เราจะได้เป็นลักษณะ รูปทรงคล้ายๆ A4 คราวนี้เราจะมาทำเป็น body ให้กับ เว็บของเราก่อนนะวิธีการทำ body ก็คือ ไปที่เครื่องมือ Rounded Rectangle Tool ตัวนี้นะครับ ผมเลือกลักษณะที่เป็นหัว มุมโค้งนะครับ แล้วก็คลิกในตำแหน่งที่เราต้องการที่จะกำหนดขอบเขตพื้นที่ สามารถเปลี่ยนสีได้ครับ อันนี้ผมใช้เป็นโทนสีเหลืองนะครับ ก็คือผมจำโค้ดสีได้ก็ F7CA16 นะครับ โอเค คราวนี้เราจะใส่ Drop Shadow ให้กับ ตัวเทมเพลตของเราสักเล็กน้อยโดยการดับเบิลคลิกเข้าไป นะไปที่ Drop Shadow ในที่นี้เลือกเป็น Normal นะครับ อันนี้ผมเลือกเป็น 0 0 10 แต่เราจะสังเกตว่าเราจะมองไม่ค่อยเห็น แต่เมื่อนำไปแสดงผลจริงเนี่ย นะครับ จะเห็นได้ชัดเลยนะครับ จะมีความสวยมากขึ้น นะครับอาจจะแบบนี้ ครับ คราวนี้ผมจะนำแบนเนอร์ที่เราทำเสร็จแล้วเมื่อกี้เนี่ยครับ เข้ามาใช้ เปิดขึ้นมานะครับ วิธีการเปิดก็คือไฟล์ Open หรือ Double Click นะครับ ผมใช้วิธีการ Double Click เข้าไป แล้วก็ Open นะครับ แล้วมาคลิกเครื่องมือ Move Tool หรือกดตัว V ที่คีย์บอร์ดก็ได้ แล้วก็ดึงเข้ามา เห็นไหมครับ ก็จะมา คราวนี้ถ้าเกิดมันใหญ่เกินไป เราสามารถจะ Ctrl T แล้วก็ย่อได้นิดหน่อย นะครับ จะไม่เสียทรงมาก จัดตำแหน่งเข้าไป เนี่ย ผมทำแบบนี้ นะครับ เสร็จแล้วผมจะทำเป็นลักษณะเป็นหัว นะครับ หัวให้กับ ด้านบน นะครับ เพื่อที่จะให้มันดู ภาพที่มีความต่อเนื่องมากขึ้น โดยใช้เป็น gradient นะครับ ผมจะเลือกเป็นแบบนี้ละกัน ผมไม่เอา drop shadow เห็นไหมครับ เพราะว่ามัน ดูเด่นเกินไป เลื่อนตำแหน่ง แบบนี้ก็ได้แล้วแต่จะออกแบบนะแล้วแต่จะดีไซน์ ประมาณนี้ ขยาย Ctrl T นะครับ ให้มันพอดีกับตัวเว็บของเรา จะได้ลักษณะประมาณนี้ ต่อไปก็เป็นการ ใส่ข้อความ ว่าเว็บของเราเนี่ยจะให้มีข้อความอะไรบ้าง เช่นของผมมีคำว่าหน้าแรก นะครับ รูปภาพ ดาวน์โหลด อะไรอีกอะ ติดต่อเรา ผมเพิ่มอีกอันนึงเป็นสมาชิกนะครับ สมาชิก สามารถเปลี่ยนรูปแบบฟอนต์ได้เลยครับว่าจะเอาฟอนต์รูปแบบไหน นะครับ ผมเลือกเป็นฟอนต์ตระกูล PSL ดีกว่านะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะใส่ สีก็คือผมเลือกเป็น gradient นะครับ ชอบสีแดงชัดดี แล้วก็ใส่ stroke ให้กับข้อความสักนิดหน่อย ผมเลือกเป็นสีขาวนะครับ เห็นไหมครับ ข้อความมันจะเด่นชัดขึ้น แล้วก็ใส่ drop shadow นะครับ ให้จะทำให้ดูว่าตัวหนังสือไม่ลอยเกินไปนะครับ โอเค มันถ้าเกิดเสียงพูดไม่ค่อยชัดก็ขออภัยด้วยนะครับ พอดี เจ็บคอนิดหน่อยนะครับ จัดตำแหน่ง ให้กับข้อความของเรา นะครับ ตรงนี้เราจะสังเกตเห็นว่ามันไม่สวยไหมครับ มันเป็นสีธรรมดาผมจะใส่ลายไทยเข้าไปอีกสักนิดหน่อยนะ เพื่อที่จะให้มันรับกับตัวนี้นะครับ ให้เรา copy นะครับ ตัวนี้มา1 layer นะครับ เสร็จแล้วก็ย่อ ขึ้นไป นะครับ แล้วก็ เรามาคลิกไปที่ fx นะครับ ไม่ได้ เอาไปที่ fx แล้วกัน ติดอะไร ได้แล้วครับ คลิกขวา แล้วก็เลือก shape 1 shape 1 copy นะครับ ไปที่ pattern ปรับเป็น 5 ครับ โอเค ปรับเป็น 5 ครับ นะครับ เราจะเห็นสังเกตว่ามันมี ลวดลายขึ้นมา ทำให้เว็บของเรามีความสวยงามมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรา เสร็จแล้วเซฟ นะครับ เป็น template นะครับ โอเค เดี๋ยว หยุดวิดีโอไว้แค่นี้สักครู่นะครับ